ไปไหนคะ
ปีน
ไปไหนคะ
ไปเดินเล่น
ไปไหนคะ
Let's go! My stupid heart don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart. Too late already.
ไปต่อค่ะทุกคน เราจะพยายามขึ้นไปให้ถึงนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยจริงๆ
มึงไป
ไปดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดูนะเหมือนไม่ค่อยชันนะคะ แต่ว่ามันสูงมากค่ะ มันเอียงขึ้นไปเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับ
เหนื่อยไม่ไหว
ตอนแรกนึกว่าถึงแล้วค่ะ
เต็ม10ให้120
เขาบอกว่าอยู่อีกไกลค่ะ
หายกลับกล้องไม่ได้
เอาไปเลย1,000 คะแนน
ไม่มีคะแนนให้ค่ะ
เหนื่อยมาก
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงกันแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ เพื่อนใหม่อยู่ปะครับ นะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนเราถึงกันเลยนะครับ
ไปไหม ไปอยู่โน่นนะคะ เพื่อนนั่งหลบแดดกันอยู่ กลุ่มเรานั่งกระจายกันมาก คนพูดยังพูดไม่ไหวเลยเหนื่อย
ครับ วันนี้เราก็ใกล้ถึงความจริงกันแล้วนะครับยอดเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่เราไหวกันแค่นี้นะครับ แล้วก็จะแค่นี้นะครับ ความรู้สึกวันนี้นะครับ ก็เหนื่อยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกเพื่อนๆของกลุ่มเรากันครับ น้ำตาลรู้สึกไงครับ
ว่าอยู่จอมบึงดีๆมันก็ดีอยู่แล้วค่ะ <laughs> มาทำอะไรที่นี่
นะครับความรู้สึกไง
ก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยอย่างเดียวเลยค่ะ
เก๋อยู่ไหนอะ สุดยอดค่ะ ไม่คิดว่าจะเดินขึ้นมาถึงเพราะว่ามันสูงมากและแบบเหนื่อยมากจริงๆ
ครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับถึงจะอยู่ด้านล่าง
เหนื่อยจะลืมวันเกิดเลยค่ะ วันนี้วันเกิดลืมแล้วค่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ดูข้างบนครับ
นู่น
นี่ครับย้อยเข่าครับ
ก็ขึ้นไปดูเองนะคะว่าเป็นยังไง
แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากด้วยนะคะใครอยากรู้ว่าข้างบนเป็นยังไงนะคะอย่าลืมเดินขึ้นไปให้ถึงนะคะฝากดูเพื่อนเราด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ดูขอบคุณค่ะ
ครับ บ๊ายบาย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ นี่คือของสีหน้าของคนที่กำลังมีความสุขนะครับ ในการ มาทริปนี้ ก็ทักทายกล้องหน่อย อ้าว
น้ำตาลรู้เปล่าก่อนทักทายกล้องว่าอะไร
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเดินกลับกันนะคะ ดูทาง ที่ลาดชันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างต่อ
กลับกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ